สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พบกับเราสองคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ปูอัดไข่กุ้งค่ะ
เบิกตัวชาม เอาไว้ผสมพวก ไส้ของปอเปี๊ยะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะ
นี่ช้อนช้อน
มาฉีกปูอัดกันก่อนนะคะ
โอเคฉีกปูอัด อันนี้ก็เบิกตัวเก็บไปก่อนได้ออกตัวแป๊บเดียว มา
นี่นะ
มือล้างแล้ว
เรียบร้อยเป็นเมนูครั้งแรกที่เราทำอาหารนะคะแล้วก็เปิดประเดิมไปด้วย ปอเปี๊ยะทอดเลย ตอนนี้เราก็ฉีกปูอัดเสร็จกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการผสมไส้กันนะคะ
โอเคผสมทุกอย่างค่ะนี่ได้เปิดตัวครั้งที่สองอันนี้ได้ใช้จริงละ อันนี้ไม่เก็บ มาขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกเราก็จะทำการ เอาปูอัดลงไปก่อนนะคะ
ถ้วยมันอาจเล็กไปแต่ก็ไม่เป็นไร
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใส่ข้าวโพดนะคะ
ช้อน
นะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ไข่กุ้งนะคะนี่ไข่กุ้ง
ช้อน
นี่เราก็จะใส่ลงไปเลย ว้าว
พอยัง
อีกหน่อยไหม พอแล้วโอ้โหอันนี้คือจุกๆเลยนะคะนี่คือแบบ นี่กะแบบ กินแต่มายองเนสนะคะแล้วเราก็จะมาทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่แล้วก็คลุกส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะต่อมาเราวิธีต่อมาเราก็จะมาทำการห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะทำการ ดึงแผ่นปอเปี๊ยะก่อนนะ <laughs> ติดมาก ต่อมาเราทำการใส่ไส้ค่ะ นี่ใส่ตักแบบปูนๆเลยนะคะปูนๆนะ <laughs> นี่นะคะ
นี่
นี่ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำการห่อพับเลย
นี
นี่ค่ะเส่ร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ ชุบแป้งแล้วนำไปทอดนะคะแต่เดี๋ยวเรามาห่อให้เสร็จกันก่อนเนาะ ทาดา ตอนนี้เราก็ทำการห่อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปชุบแป้งแล้วนำไปทอดกันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะเทน้ำมันนะคะ เทใส่ให้ท่วม ท่วมเลยเวลาทอดปอเปี๊ยะนะคะ ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะคะ เราจะทำการ <laughs> เอา <laughs> น้ำมันกระเด็นต้องระวังด้วยนะ เราจะทำการเอาปอเปี๊ยะมาชุบแป้งให้ทั่วเลยนะ ต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนนะ เดี๋ยวไหม้ ทอดให้แค่พอเหลืองก็พอนะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเราแล้ว เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่หน้าตาน่ากินมาก มาเริ่ม
คนละชิ้น
มือเปิบเลยนะคะ มา
นี่
เราจะมาบีบให้ดูนะคะ ว่าไหน ว้าว นี่นะคะ โอ้โห ไส้กระจายเลย
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
ถ้าฟังถึงเสียงความกรอบของมันนะคะ อร่อยนะ โดยรวมแล้วอร่อยมาก มายองเนสของเราใส่น้อยไปหน่อยตอนเราคลุกนะคะ แล้วเวลาทอดมันจะแห้งลงไปอีก หรืออาจจะเพิ่มเป็นซอสจิ้มก็ได้ เพราะว่าโดยรวมแล้วมันก็อร่อยนะ เป็นไงบ้างวันนี้
อร่อย อร่อยมาก
สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเราจะทำอะไรรอรับชม รอติดตาม รอดูกันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย